แต่ว่าหอยอ่ะ
แต่มันแซ่บสะท้านฟ้ามาก อร่อย
แซ่บสะท้านฟ้า
โอ้ส่วนตีนไก่เด็กกินเหรอ
ใช่ไม่เผ็ดกินไก่ด้วยเหรอกิน
เราทำให้เด็กใหม่ดีกว่า คิดว่าเด็กกินไม่ได้
หนูลงเครื่องนี้ก่อนค่อยตามน้ำ
ไปเอาใส่กล่องให้เขาเลย Wake Up Skin สเปรย์ล็อกเมคอัพ แต่งหน้าเสร็จเจ๊ใช้สเปรย์ตัวนี้ ล็อกหน้าทั้งวันไม่มันไม่เยิ้ม เด้งตลอดวัน ดุน สดชื่นเข้าตาได้ไม่เป็นอันตราย สามารถสั่งซื้อได้ Line IG Facebook สั่งเลยค่ะ แล้วจะสวยเป๊ะเหมือนเจ๊กี
น้องบิ๊กสวัสดีครับ
แบบ
เอาอีกแล้ว
โอเค
นี่เดี๋ยวมาดูกันว่ายำอะไรนะครับ ชอบชอบชอบชุดนี้ชอบนะ เด็กเห็นเด็กยังร้องไห้นะ เมื่อกี้เห็นเด็กร้องไห้ใช่ไหมตองนวลตองนวลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ไม่สวยเลยตองนวลอ่ะทำไมไม่แต่งเป็นรจนามา
พี่ลืมเขียนแยกน้ำอ่ะเมื่อกี้ของหนูอ่ะ
ค่ะ
แยกให้แล้วไม่ใช่เหรอ
ของตัวเองไม่ปลาร้าเนาะ
ใช่ใช่ไม่ปลาร้าค่ะแยก
เดี๋ยวแยกให้ครับ
ค่ะเดี๋ยวเดินมา
โอเคค่ะ
อันนี้เป็นแบบไม่ปลาร้านะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยอะไรโยกทั้งรถเลยเอ้า
แบบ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  แบบแบบแบบ
โอ้ย แต่จะไปถ่าย <laughs> สวย พี่หนุ่มก็ยิงเส้นตื้นอยู่ โอ้โห
ถ้าหนูอยากได้
จ๋า
หอยแครงกับหอยนางรมปนกันได้ไหม
บนได้ค่ะ
สั่งร้านนี้สั่งได้หมดทำให้ทุกอย่างนะ ถ้าไม่ทำให้ก็เข็นพ่วงลงทะเลไปเลย
ไม่ปลาร้า
ชิมชิม
ไม่ล้า
อันนี้ไม่ล้าเก็บไม่ล้า ไม่ล้าหมดเลยใช่ไหม แยกน้ำหมดเลยอ่ะ ใส่ไปเลย
หนูรับบิลหน่อย
กุ้งสดไข่ปู
ฮัลโหลดีครับ ครับผม
เอา
เดี๋ยวมานะคะ
ค่ะ
อ๋อตอนนี้ไม่สะดวกคุยนะเดี๋ยวโทรกลับไปนะครับ
ได้แล้วได้แล้ว อีกเอาของลง ฉันใส่ โอ้โหแม่ว่า
อันนี้น่าจะเป็นของค่ะ
ด้วยกันด้วยกันแป๊บนึงไปพร้อมกัน
อันนี้ของวาปะไอ้เหลา
ใช่ใช่
อ้วนนะ
โอนด้านนี้เลยค่ะ300 บาทนะคะ ไข่ปู
โอนค่ะ
ของตัวเองเป็น210 บาทจ้า
อัน
จ้า ไม่เป็นไร
ต่อด้วย ไม่ปลาร้าเดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นนะ
เข้าหรือยังจ๊ะ
ค่ะค่ะ
ใส่
ถ่ายเลยแดดกำลังร่ม
น่ากลัวนะ
ได้อยู่ได้อยู่เอาขนมมึงเนี่ยเดี๋ยวลืมเนื้อแสง
ๆยังไงก็สวยคนหลังอยู่แล้ว วันนี้ต้องยอมเขาวันนะ
รีบขายรีบหมดฝนจะมาแล้วเนี่ย ตั้งเขาละ
ตั้งเขาอีกแล้ว
ตลาดวันที่มีตลาดนะไม่ค่อยปลอดภัยเนอะพี่เนาะ
อืม
ฝนมันตกใส่
ฝนมันตกใส่
สงสารมากถ้าเป็นหนูท้อนะ
ท้อดิ
หนูไม่มาขายนะขนาดไม่ใช่หน้าฝนไม่ก็ยังตกใส่ แล้วมันชอบตกวันศุกร์นะแต่วันนี้วันอังคารมันไม่ค่อยตกหรอกแต่ตกวันศุกร์บ่อยๆ ใส่ผงชูรสอย่าง ลืม การลืมนะคะ
<laughs> กันแป๊กกันแป๊ก
แบ๊ะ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  แบ๊ะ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  แม่หลายสอนเนี่ย
บางนวลชิม
แบ๊ะแบ๊ะแบ๊ะ แยกน้ำ กลัวแน่เลย
เหรอ
ต้องกลัว
คลิปนี้18บวกนะเด็กต่ำ18อย่าดูนะครับเดี๋ยวจะหัวใจวาย
อัพโหลดเสร็จแล้วเหรอ
ไม่รู้ว่าปล่อยเป็นอัพโหลดไปเลย
ดูเม็ดผงชูรส ยังไม่ละลายเลย กลับไปละลายในปาก
เฮ้ยเป็นยำ
หอยแครงหอยนางรมปลาหมึก
หอยแครงหอยนางรม หอย แล้วก็ปลาหมึกเหรอ หอยแครง หอยนางรมปลาหมึก
แบ๊ะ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  หอยแครงไม่ค่อยฉ่ำเลย
โอ้วันนี้ตัวเล็กหน่อยนะแต่ก็ไม่เล็กมากน่าเกลียดนะครับไซส์กลางๆนะน้องบีนะ วันนี้แม่ค้ามาผิดไซส์แน่นอนเลยฝากบอกเจ๊นางด้วยนะนางชมพูชื่นนะ หอยแครงตัวเล็กมากวันนี้ไม่ตรงไซส์นะ
เจ๊นางภูแสงไม่ใช่เหรอ
เจ๊นางผู้แสงแกดูคลิปพี่บ่อยแล้วแหละ หอยมาตัวเล็กมากออกเนี่ยออกช่อง YouTube ไม่อายเหรอเจ๊นาง
อย่าไปแกล้งแม่หนูนะ
<laughs> ปลาหมึก
รู้เหรอว่าหนูลืม
รู้เพราะหนูอึ้งไง หนูจึ้งไงอุ้ยปลาหมึกตัวใหญ่มาก ชิ้นใหญ่มาก
เบอร์
นี่ไงก็ดูชิ้นสิ เต็มปากเต็มคำนะรุ่นนี้นะ เห็นแล้วก็น้ำลายไหล ดีนะมีแมสปิดอยู่
ดีแล้วไม่หกใส่
มีแมสไง ต่อด้วยยำแซลมอน ชิ้นใหญ่ๆโตๆไปเลยนะรีบขายเหมือนรีบหมดนะ
จะบอกว่าวันนี้เราถูกหวยเราจะมาเอง
หนูไม่ถูก
เราถูกแล้ว
หรอ
เราถูกทุกงวดเลย
อุ้ยไม่บอกกันเลยอ่ะ
นู่นแหละรถเราจอดอยู่นู่นแหละรถหลอกทุกงวดจริง
จริงเหรอ
เผ็ดกลางนะคะ
ขอเบอร์โทรไว้หน่อยจะไปถามหวยงวดหน้า
ถามปุ๊บไม่ถูกปั๊บเลยนะพี่อย่าไปขัดดวง อยากกินหมาจัง
งั้นก็เอาเป็นทะเลรวม
ได้ค่ะ แยกน้ำทั้งคู่เลยเนาะ
ค่ะ
แบ๊ะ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  คนดู บอกเจ๊หมวยเจ๊หมวยไม่มาเลยอุตส่าห์เอา ตีนไก่มาให้แกหลายวันแล้วเนี่ย เราคุณแม่หนูมาอุดหนุนหนูอยู่ยังไม่มาเลย รอรถออกแป๊บ หนูเคลียร์รถหนูเลยลูก เคลียร์รถหนู สิ
ตองนวลเป็นคนชิมอีกแล้ว
น้องนวลลิ้นนางเป๊ะอยู่แล้ว ลิ้นนางผ่านกว่าลิ้นอีโอ๊ตเยอะ
หวานหน่อย
ลิ้นอีโอ๊ตไม่ผ่านเลย
ตองนวลบอกเพิ่มหวานหน่อยเพิ่มหวานหน่อย
ลิ้นอีโอ๊ตพอดีแล้ว พอดีแล้ว พอกินไปเค็ม แล้วมาบอกตัวเองบอกว่าก็ฉันกินเค็มอีปอบก็ด่ากลับมึงกินเค็มคนอื่นเขาไม่กินเค็มกับมึง โอเคแล้ว โอเคเนาะโอเคแล้ว วันนั้นเราโดนกันอ่ะโคตรขำเลย
ของขวัญในรถของขวัญในรถ ไปไหนต่อวันเนี้ย มีจะภาพไหม มีอะไรอยู่ที่นี่แหละ แล้วหมาใครเนี่ย เฮ้ยจริงดิ เอาแล้ว
ยำแซลมอนนะ นี่ก็จะเป็นเหลาทะเลรวม
โอ้เสียงรถ เมื่อวานกับปูม้ากูหวานมาก ตำกินเอง เอานั้นมา กล่องแยกน้ำ โอเคเนาะ QC โอเคแล้ว
นี่เดี๋ยวมาต่อด้วยยำ อะไรเอ่ย
ยำชูรสค่ะ
ยำ
เยอะๆค่ะ
อะไรนะ อุ้ยพี่กระเด็น
เข้าปาก มันเข้าปาก ผงชูรสนะ
ดูข้างหลังเขายิ้มให้ทำไมข้างหลังอะ
แต่แน่แม่ผมเคยได้แจ้ แบะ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 
พรุ่งนี้ขายไหม แม่หมวยถาม
ขายดิขาย
ขายโอ้ยต้องไปตอบเม้นต์ดีกว่าไม่ใช่ไลฟ์สดพูดผิด
ขาย
เดี๋ยวค่อยไปตอบเม้นต์
ไลฟ์สดอยู่หรอ
ไม่คลิป
เงาะป่าบาบายโอ้ยนี่สีผมสวยนะเนี่ย
วันนี้หนึ่งลังนะจ๊ะ
มาเส้นอยู่นะกูเส้นตามผมหัวกูเส้นอย่างอื่นไม่ได้อีกแล้ว เผ็ดมากฉันเอาเผ็ดมาก พี่หนุ่มกินไม่ได้แน่นอน 100% กินแล้วก็ด่ากูไปแน่ เจ็บหรอ เที่ยวมาครบ
ตัวเล็ก มีปากกาไหมพี่มีปากกา ปากกามีไหม
มีข้างหน้า แล้วบาท
อืม
เดี๋ยวลงไปจ่ายจ้า110เนาะ
สั่งโหดเหมือนโกรธใคร
หอยนางรมจะหมดแล้วนะเนี่ยวันนี้ไม่ได้เอามา ยกมาแล้วขอบคุณพี่ปลาร้าเนาะ
จ้า
ว่าเพจเดอร์
จ้า
อันนึงอ่ะอันของ
วันนั้นที่พี่ออเดอร์ไปพี่แดกมาได้เลย
<laughs> สั่งไม่เผ็ด
มันแสบมาก
เพราะว่าพี่เอาไปให้เด็กไงกุ้งอ่ะแต่ว่าหอยอ่ะ
แต่มันแซ่บสะท้านฟ้ามากอร่อย
ของพี่
แซ่บสะท้านฟ้า
กุ้งสดตีนไก่เด็กกินเหรอ
ใช่ไม่เผ็ดไม่เผ็ดไก่ได้หรอกิน
โอ้ย
เดี๋ยวทำให้เด็กใหม่ดีกว่า ว่าเด็กกินไม่ได้
หนูลงเครื่องนี้ก่อนค่อยตามน้ำ
ไปเอาใส่กล่องให้เขาเลย
เมื่อกี้ยังอยู่นี่แล้วหายไปไหนกันอ่ะ อยู่เฉยก็แวบกันอ๋อแม่ค้าแวบได้เปลี่ยน location ด้วย
เปลี่ยน location
อพยพไวมาก
เมื่อกี้ยังชายเลเห็นน้ำทะเลอยู่เลย
ให้มันรู้กันไป
ของน้องปลาร้าเนาะ
จ้า
แต่เผ็ดน้อย
ปลาร้าแต่เผ็ดน้อยนะครับ
งงเป็นไก่ตาแตก
เอองงคือกัน
เดี๋ยวดูเงยกล้องขึ้นมาอีกทีนะ
รู้ตีนไก่กับกุ้งเท่าไหร่อ่ะ
เจ๊ไก่กุ้ง120 บาทจ้า
120ถ้าใส่ปูนี้ด้วยล่ะ
นี่ชิมชิมชิม
เป็น 150จ้ะ
อ่ะเอานี้ด้วยเอาปูเอาปูลงไปด้วย
นี่ เดี๋ยว FC จะสงสัยทำไมมาโผล่อยู่นี่ โดนไล่
ให้ถูกไล่
<laughs> โดนใครไล่
เจ้าของที
คุณพ่อไล่
่
เดี๋ยว FC จะบอกว่าเมื่อกี้อยู่ชายทะเลเลยทำไมเงยกล้องมาอีกทีโผล่มานี่แล้ว มายากลมันเป็นมายากลนะ
วันนี้ยิ่งกว่าพจมานอีก
โดนไล่ที่หนึ่ง
ยังเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่ง
อันนี้เอากระปุกกระปุกเลยนะ กุ้งสดตีนไก่ อันนี้ ลูกค้าก็ต้องวาร์ปตามนะ
ไงล่ะใจรักกัน
โหดร้ายมากเลยนะเทศกิจ
เมื่อมาถึงจุดนี้แล้ว
โอ้มาถึงบอก ไปเลยไปเลย
<laughs>
กูยังไม่มีจุดมุ่งหมายเลยไล่กูอย่างเดียวเลย
นี่
อาทิตย์นี้เราควรไปไหม
ไป
ไปได้เนาะ แต่ไม่เป็นไรมันไล่เราก็หนี
เราก็กลับมาแล้วก็ไปใหม่
ใช่
ใช่เรากลับมาเราก็ไปใหม่
มันไม่ขยันเท่าเราหรอกเชื่อเถอะ
ทำเหมือนเขาอะเขาพาทำไงทำแบบเขาอะ
เราน่าจะขยันกว่ามันมาก
ขยันกว่าเยอะ
เนาะ
ขยันหนีอ่ะ
เราขยันเดินทางไม่ได้ขยันหนี
อืม
เราว่างทั้งวันอยู่แล้ว
อู้ถึงว่าเนาะไม่ได้
วันนี้คิดคึกอะไรวะไม่ไล่2 อาทิตย์แล้วนะ
จริงเหรอ
ใช่
อยู่ดีๆเขาก็อยากมา
ใช่สงสัย
วันนี้เขาต้องทำหน้าที่เหรอมะ
วันนี้วันที่หวยออก
น่าจะทำหน้าที่
คนจะมีเงินเยอะ
บางคน
คนจับจ่ายกันเยอะ
เอ๊ะเหมือนในบัญชีกูจะเหลือ300 กว่าบาทเองนะ
คนจับจ่ายอะไรเยอะ
คนเจ้าเจ้าอะไรจะเอาไปทุกอย่าง
เอาช้อนด้วยไหมครับ
ไม่เอาค่ะ
อันนี้เป็นยำอะไรครับน้องบิ๊ก
หอยนางรมค่ะ
เดี๋ยวมาปิดท้ายที่หอยนางรมเลยนะ
หอยใหญ่ๆเอาสรุปชื่อร้านเปลี่ยนแล้วไม่ใช่อ่ะ
ยัง
ลำจกกุกจกกวยแล้ว
เออใช่
โอ้ยหอยใหญ่เหมือนเดิม
เดี๋ยวสั่งเปลี่ยนป้ายแป๊บ
เออเห็นพูดอยู่ว่าจะเปลี่ยนแล้วนะไม่จบกีแล้วนะจะจบอย่างอื่น
แหมวันนี้แวบได้นะ เมื่อกี้บรรยากาศข้างหลังยังเป็นชายทะเลอยู่เลย
ตอนนี้เป็นที่เดิมแล้ว ขอบคุณนะคะ
นี่เป็นยำอะไรนะน้องบิ๊ก
หอยแครงกุ้งสดค่ะ
หอยแครงกุ้งสดนะครับ
กุ้งสดหอยแครงกุ้งสดกุ้งสดกุ้งสดหอยแครงหอยแครงหอยแครง
กุ้งสดหอยแครง
เห็นไหมขนาดมันนี่ลูกค้ายังตามมาเนาะ เพราะความอร่อยของหนูล้วนๆเลย วันหลังขี่รถมาอย่าบีบแตรนะ ตกใจ ผู้ชายยิ้มให้
อะไรนะ
ผู้ชายยิ้มให้น่ารักมาก
มาก่อนครับเดี๋ยวจ่ายตังค์ให้จะไปยัง
ยัง ไปไหนบอก พี่เคยเห็นยำหอยนางรมที่ใส่หอมเจียวเยอะใช่ไหมเดี๋ยวเจอกุ้งแช่น้ำปลาหอมเจียว
ของใคร
ของจิ๊กกี้เนี่ยแหละ
จิกกี้จะทำเหรอ
จะทำมีคนมาทำด้วย
รอ
ทำด้วยกันทำ
ที่ไหนที่เนี่ยเลยเหรอ
ที่นี่แหละ คือตักกุ้งแช่แล้วก็ราดหอมเจียวแล้วก็เลิศ
โอ้ น่ากิน
บอกเลย
พี่หนุ่มจะประเดิมให้เลยใครมาขาย
ขายนี่แหละ
น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆนะ
สูตรพวกหนูเอง เงาเงาอยากเป็นกะหรี่จัง โอเค โอ้ยรถครอบครัว ลูกค้าเขารู้แล้วว่าหนูไม่อยู่ตรงนี้หนูก็อยู่ตรงนี้
โอเคครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ
หนุ่มเมืองชล Channel
ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะ
ชมและรับฟัง
บ๊ายบายง้อป่า
บ๊ายบาย แบ๊ะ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 
ยิ้มยิ้มฟันขาวๆหน่อย